ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอันนี้เป็นลายปักเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะครับเป็นการเป็นการเอานะวิชาโหราศาสตร์ที่เดินจริงนะครับเป็นการบอกเหตุแล้วเราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยเป็นการขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นสิ่งไหนเสียเนี่ยก็มีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับนะเอาละนะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีตุลดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอังคารนะครับณตอนนี้เนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูเนาะเขาเรียกแปลว่าการเงินเนี่ยจะเกิดจาก สังคมคนหมู่มากโซเชียลสื่อออนไลน์นะออนไลน์ต่างๆนะครับขายเกี่ยวเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวคนหมู่มากค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเดี๋ยวเราดูซิว่าถ้าจะดีดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะประมาณไหนเดี๋ยวขอไพ่ขยายนิดนึงนะครับได้ไพ่วรูหะนะครับ คือไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ ตัวของเราเองเนี่ยสามารถที่จะเอ่อ เขาต้องเรียกว่าไพ่ที่มาถูกทางครับนะครับสมมติว่าคุณ ทำการค้าการขายในลักษณะไหนก็แล้วแต่ ที่เคยลองผิดลองพลาดลองอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะตอนนี้มันเหมือนตกผนึกแล้วนะครับคุณก็ลองดันสินค้าผลิตภัณฑ์ที่คุณเนี่ยนะครับได้ทำมาเริ่มที่จะออกดอกออกผลเริ่มที่จะให้ผลดีกับคุณแล้วนะครับไพ่วรูหะเนี่ยเป็นไพ่ที่ท่านเนี่ยพระนารายณ์อวตารนะครับ ไปช่วยเหลือพระพรหมที่ถูกขโมยนะครับคัมภีร์นะที่มีอยู่เนี่ยท่านหาทั่วพลิกแผ่นดินเลยจนเจอเปรียบเสมือนตัวเราเองนะครับจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวเราค้นหาสินค้าผลิตภัณฑ์นะที่สังคมที่คนหมู่มากเนี่ยเขาค้าขายอยู่และเราขายได้ถูกเออเราหาได้แล้วเราก็ดำเนินได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณไม่ใช่สินค้าที่ตลาดเขาต้องการคุณก็ต้องหยุดนะไม่ใช่ว่าคุณดื้อแพ่งว่าเออเฮ้ย ตามใจฉันนะฉันต้องเอาให้ได้นะก็ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นในเรื่องของการขายของขายผลิตภัณฑ์หรือขายสินค้าลักษณะต่างๆยังไงก็ได้ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆนะก็จะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะก็ไพ่นี้ก็หมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยที่เกิดจากสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้วและประสบผลสำเร็จนะครับคุณก็ผลักดันต่อคุณก็หาต่อคุณก็ทำต่อ นะถ้าเกิดท่านใดยังไม่เคยริเริ่มที่จะค้าค้าขายออนไลน์หรือจะหารายได้เสริมคุณช่วงนี้คุณก็ลองริเริ่มนะครับทำดูนะเพราะตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของสังคมคนหมู่มากเราก็ใช้ประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการผลิตเงินผลิตทองทำให้เงินเรามั่งมีมากขึ้นนะ นะครับประมาณนี้เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็เหมือนกันนะครับปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสหาชะนะครับความรักของเราก็จะเกิดจากความสนิทสนมรู้จักมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนในลักษณะต่างๆนะหรืออาจจะมีเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่แนะนำให้รู้จักในลักษณะต่างๆก็คือความรักเกิดจากความสนิทสนมอ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะให้ดีดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณประมาณไหนรวมทั้งคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดตึงกันหรืออะไรกันเนี่ยเนี่ยใช้โอกาสเนี้ยนะครับปรึกษาหาความรู้คุยอะไรกันเนี่ยได้เหมือนกันนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความรักเป็นยังไงนะได้ไพ่จากนาธนะครับ คือจริงๆไพ่จากนาธเนี่ยเป็นไพ่ที่อารมณ์อร่วยนะแล้วก็ยืดหยุ่นในลักษณะต่างๆนะครับเป็นเหมือนกับว่า อะไรก็ได้นะแต่อย่าให้มันเกินเลยไปนะครับ อะไรประมาณนี้จะให้ผลดีนะไพ่จากนาธเนี่ยเป็นไพ่หินดำที่พระนารายณ์เองเนี่ยท่านถูกสาปให้เป็นหินดำแล้วก็มีพวกทรงยานรู้ว่าเป็นพระนารายณ์ถูกสาปมาเนี่ยนะครับ ก็มาแต่งเอามงกงมงกุฎเอาพวงมาลัยมาไว้นะท่านก็ปล่อยใครจะทำอะไรท่านก็ปล่อยก็กลายเป็นหินที่สวยที่สุดเลย อะไรประมาณนี้เปรียบเสมือนความรักของเราเอง นะครับก็รักษา ความดีที่เรามีไว้นะครับเคยทำอะไรไว้ก็ทำประมาณนั้นเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายแล้วกันเนาะเกี่ยวเรื่องของความรักถ้าเกิดว่า คุณรักใครอะไรยังไงก็ขอให้เสมอต้นเสมอปลายเคยทำอะไรยังไงไว้ก็ทำเหมือนเดิมอาจจะมีโรแมนติกบ้างถ้าเกิดคุณเคยมีนะคุณก็ทำนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยมีคุณก็ไม่ต้องทำคือสิ่งที่คุณเคยทำอ่ะนะคุณก็ทำดำเนินไปก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะก็ก็ สมมติคนที่เคยโกรธโกรธอะไรกันเนี่ยนะครับคุณก็ลองดูวิธีที่ คุณเคยง้อแฟนคุณลักษณะประมาณไหนเนี่ยคุณก็ใช้วิธีนั้นแหละนะมันก็จะได้ผลเพราะว่าไพ่นี้คือไพ่ที่ผ่านมาแล้วเคยเจอเรื่องราวมาต่างๆมาแล้วนะครับแล้วก็คือมันไปไพ่สนิทสนมอ่ะแล้วเป็นไพ่ตามใจด้วยเป็นไพ่แบบอะไรก็ได้ด้วยเนี่ยนะอะไรประมาณนี้เป็นเหมือนคล้ายๆไพ่ง่ายๆอ่ะอะไรก็ได้อย่าอย่าอย่าคิดเยอะนะถามหัวใจถามความรู้สึกเราเนี่ยนะครับว่ามีสิ่งที่ดีปรารถนาดีให้กันก็ถือว่าจบแล้วนะอะไรประมาณนี้เนาะเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนการงานนะก็ณตอนนี้ก็เดี๋ยวดาวพระจันทร์ก็จะ ตั้งแต่เมถุนมาจนถึง ราศีธนูเนี่ยก็ถือว่าให้คุณหมดเลยนะครับเป็นภพเรือนที่ดีก็ถือว่าการงานของเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่า ถ้าไพ่จะให้ดีดีดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ จะอะไรยังไงบ้างนะครับไพ่อยากจะแนะนำเรื่องอะไรนะได้ไพ่พระศิวะหนึ่งนะไม่ว่าจะดำเนินวิถีชีวิตยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของสติ นะครับแล้วก็ต้องรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับในเรื่องของ เราที่เราทำการที่เราจะประสบผลสำเร็จเราจะแบบว่า คิดว่าเอ่อไปตายเอาดาบหน้าไม่ได้ขว้างหินถามทางไม่ได้ไพ่ลักษณะประมาณนี้คือจะต้องเกิดจากสติการไต่ตองและไม่ใช่ไต่ตองแบบธรรมดาไต่ตองแบบสมาธิอย่างนี้ด้วยคือไต่ตองที่มันลึกเข้าไปอีกนะครับ ลึกลึกไปกว่าหนึ่งชั้นสองชั้นอีกนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าการงานของคุณอยู่ในเงื่อนไขของสติดำเนินแบบถูกต้องเป็นไปตามครรลองนะครับของการดำเนินชีวิตของหลักการบริหารของหลักธุรกิจของหลักการตลาดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มันแปลกหรือแหวกแนวไปจากตรงนี้ก็ไม่ควรนะครับเช่นถ้าการงานของคุณอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณมีความรู้สึกว่าถูกคนมาชักชวนแล้วคุณมีความโลภครอบงำเช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทจะได้กลับมาห้าร้อยอย่างเงี้ย ไม่ถูกไม่ถูกกับใบนี้ละเพราะใบนี้คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วลงทุนหนึ่งร้อยจะได้กลับมาห้าร้อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นจริงๆเนี่ยเขาวิ่งไปหาแบงค์เนี่ยนะครับแบงค์แทบจะ ถวายเงินให้เลยนะซึ่งเราต้องดูความเป็นจริงด้วยนะแต่ก็อย่างผมอย่างที่ผมว่าด้วย กลแต่ละอย่างอ่ะมันจะทำให้เราเกิดความโลภและสุดท้ายเราก็นับเสียเงินเสียทองคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ผมบอกว่าสติพิจารณาอย่างเหตุผลตรงมาตรงไป อย่างเงี้ยนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานเนาะอ่ะต่อไป นะครับเรามาดูเรื่องของดาวมรณะก็คือนะครับดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เองก็ หลังวันที่สิบเก้าก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนสหชาคุณมีเกณฑ์ที่จะเครียดกับเรื่องของเพื่อนฝูงคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิด เอ่อ การเดินทางขัดข้องอ่ะหรือไม่ราบรื่นนะครับก็ระวังระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของรถลานะจะเดินจะเหินจะไปไหนก็นะครับเช็คหน่อยอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่นะครับจะอะไรคือจริงๆเนี่ยเวลามรณะสหชะเนี่ยเขาเรียกภัยเกิดจากสังคม รอบข้าง นะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะเตือนเรื่องอะไร นะครับโอเคได้ไพ่วลินดาเทวีเนาะนะครับคือไพ่นี้เขาเรียกเป็นไพ่ที่ทุ่มเทนะเป็นไพ่วาจาสิทธิ์แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของความจริงจังนะคุณจะต้องมีระเบียบวินัยนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของ สุขภาพจะเดินจะเหินไปไหนยังไงก็ให้มีระเบียบวินัยนิดนึงอย่าตามใจตัวเองมากนะครับนะอย่าอย่ากลับบ้านผิดเวลานะ ก็คือต้องต้องฟิกกับวินัยตัวเองพอสมควรเนี่ยเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราหละหลวมเนี่ยนะครับมันก็ มันอาจจะเป็นทำให้เราเสียหายได้ เพราะไพ่นี้ยังบ่งบอกถึงว่า ประมาทได้ด้วยนะครับ การดำเนินชีวิตที่ประมาทในลักษณะต่างๆ ก็จะทำให้เราลำบากได้นะครับ ก็ต้องใส่ใจนิดนึงจะขับรถจะเดินทางก็ดูหน่อยซิว่าเออน้ำหม้อน้ำเป็นยังไงเช็คแอร์นู่นนี่นะอะไรเขาว่ากันไปนะครับ ก็คือใส่ใจเป็นพิเศษกับการดำเนินชีวิตลักษณะประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะอ่ะนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับ ท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะแล้วตอนนี้ท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุน ช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่าง อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ